สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา เอ่อจะ พาไปเที่ยววังน้ำเขียวนะครับทริปปีใหม่เดี๋ยว เอ่อเราไปที่ไหน เดี๋ยวพอไปถึงแล้วผมจะแจ้งนะครับ นี่รถเรา เตรียมตัวออกเดินทางได้ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด วันนี้เอ่อเราก็จะ เรามากางเต็นท์กันอยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ ลานกางเต็นท์ชื่อว่าหาวเป็นดาวเป็นเดือนแคมป์ นี่นะครับ วันนี้ จัดงานปีใหม่นะครับ ลูกค้าก็จะเยอะหน่อย พอเราเข้ามานะครับ เราก็มาจอดรถแล้วเราก็เดินมาเช็คอินที่นี่นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นคาเฟ่ มีดนตรีนะครับ มี ลูกค้าเยอะเลย บรรยากาศดีนะครับ เราเดินผ่าน reception มา จุดเช็คอินมาเราก็จะเจอกับ ลานกางเต็นท์นะครับ ที่เป็น เต็นท์เช่าของ ที่นี่นะครับ ก็มีเยอะเลยจะลานจะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ติดกับ คาเฟ่ นะครับ ถ้าเราขับรถมาเราจะ อ้อมไปด้าน ด้านขวามือนะครับ อยู่ด้านหลังคาเฟ่ แล้วก็ขับรถลงลงไปเรื่อยๆ ตามรถคันนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ลงไปเรื่อยๆ แต่ เรามากางตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เอ่อ แต่ยังไม่ได้รีวิวให้ดู วันนี้ก็เลยมารีวิว อ่าฮะ ปกติก็จะขับรถลงไป
นอกจากติดติดไว้ก่อนก็ดี เดี๋ยวปู
อ๋อ มีห้องน้ำด้วย เป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านบนนะครับ เอง อืม เข้ามาเป็นห้องน้ำชาย อ่าฮะ จะมีห้องอาบน้ำนะครับ รู้สึกจะ สามห้อง ครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ห้องชักโครกนะครับ มีน้ำอุ่นด้วย เปิดน้ำขึ้นมาโอ้โห น้ำแรงอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อาบได้อยู่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสามห้องเลย มันมีโถปัสสาวะนะครับ สอง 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 สองช่อง โอเค ผู้หญิงเราเข้าไปดูไม่ได้นะครับ วันนี้คนเยอะ เต็นท์กระโจมเต็นท์เช่าก็มีหลายรูปแบบนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่า เต็นท์เช่าเยอะมาก อ่า ด้านหน้ามีน้ำตกนะครับ ที่เรามาทางไหนอ๋อทางนี้ น้ำตกตรงนี้เรียกว่าน้ำตกดาวเดือนนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นถนนที่ ขับลงมา ไปกางเต็นท์ด้านล่างนะครับ นะครับน้ำตก ตกสวยนะครับ มันมีเต็นท์อันนี้หลังใหญ่เลย Happy New Year สองศูนย์สองหกครับ ก็จะเป็นถนนลงไป เอ่อ ลงไปลานจอดด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์เช่านะครับ มีบ้านพักด้วย โอ้ มีลาน มี รถบ้านนะครับ โอ้ เป็นสีทองเลย ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่ไหม อ๋อ ก็คือน่าจะมีคนพักนะครับ โอ้ เป็นรถบ้านห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ แต่เป็นห้องน้ำส่วนตัว สวยครับ โอ้ นี่เราก็มาที่ถนนนะครับ จะเป็นทางลงที่ไปลานจอด กับ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ซุ้มกระทิง อ่าฮะ ตรงนั้นจะเป็นเวที คอนเสิร์ตนะครับ เป็นลานโล่งนะครับ ก็ ใครจะมาก็เอาท้ามาด้วย จะดีมาก อันนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ เต็นท์ส่วนใหญ่ก็จะมาเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ drop ของลงนะครับ มันก็จะมีลาน ด้านบนนะครับ กับ ลานด้านล่าง ลานด้านล่างส่วนใหญ่ก็จะไป drop ของกันข้างล่างนะครับ จะมีสองที่ ครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่ง สำหรับดู จัดงาน นะครับ วันนี้ คนมากางเต็นท์กันเยอะเลย เพราะวันเป็นวัน สุดท้ายของปีใหม่ คืนนี้เขามีงานจัดงานเขาดาวกันนะครับ ด้านขวาก็จะมีที่มาขายของ ครับ นี่เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ เมื่อวานไม่มี ใครมาบัง แต่เราจะอยู่ข้างหลัง ข้างหลัง ป้ายนะครับ หาวเป็นดาวเป็นเดือน กำลังทำอาหารอยู่เลย ไก่ทอด ครับ ตอนนี้ เมื่อคืนจะมีแค่ขอบขอบนะครับ ตามขอบ แต่วันนี้ คนมากางเยอะก็เลยกางลานเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกัน นี่กระทิง มีกระทิง สองตัว กับลูกกระทิงหนึ่งตัว นี่ครับลานข้างล่างก็จะมา drop ของกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จอดรถ อยู่ตรงนี้ได้เลย อ่า ตรงนี้ก็จอดได้นะครับ มีบ่อน้ำด้วย ดีครับ ก็จะมี เดินลงมาได้หน่อยหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำนะครับโอ้ อันนี้มีที่ซักล้างนะครับล้างจานนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำหญิงแยกชายหญิงนะครับ ใหญ่มากสองสี่ ห้องน้ำหญิงมีแปดห้องนะครับ ห้องน้ำชายก็ สองสี่หกแปดแปดเหมือนกันมีที่ซักมีที่ล้างจานนะครับสองฝั่งเลย อันนี้ของผู้ชายนะครับ ของผู้ชายก็จะมีสองฝั่งเหมือนกัน ที่ล้างจาน อ่าสองฝั่งเหมือนกันโอ้ ที่ล้างจานเยอะมาก มามาห้องน้ำ ก็จะมีโถฉี่สามโถ ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเลย นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น ทุกห้อง โอ้โหน้ำแรง สุดยอด ไม่ต้องกลัวหนาว เมื่อคืนผมมาอาบตีหนึ่งนะครับอาบได้เลยน้ำ มีน้ำอุ่นให้อาบ อืมอ่างล้างหน้าห้าสี่ นะครับ ฝั่งตรงข้ามห้องน้ำจะเป็น บ่อน้ำ อนาคตอาจจะ ให้กางเต็นท์ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปถามเจ้าของดู <laughs> ก็ โอเค เดี๋ยว เจอกันตอนกลางคืน แล้วผมจะมา รีวิว งานให้ให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค
อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่านะคะ อย่าลืมมาเทไว้ในปีใหม่ อ่า อ้าว ปัง
ช่วงนี้เรามาร้องเพลงชื่อกันนะครับผม เสกเพลงจากพี่เขามาเชียว ช่วงนี้มาปีใหม่แล้ว
วันนี้เรามาปีใหม่แล้วนะคะเราจะพูดถึงเรื่องราวดีๆในปีเก่าไว้กันแล้วกันนะคะส่วนเรื่องราวไหนไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่าก็พอค่ะ
โอ้โหแต่
เอาลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาโยกกันนะครับผม สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับช่วงนี้
ไม่ว่าเจอสิ่งใดเดินทางไปก็แค่เพียงสักวัน ไม่เคยทิ้งความความฝันที่ผ่านที่เคยได้พูดร้องกันมีเรื่องราวที่ดีที่ไว้จดจำ ในวันที่ทำผิดไปอาจจะเจ็บให้ใจ สักคน ความไม่ความสับสนอาจจะเจอที่ใจ ยากนะ ช่วยกัน ทำให้ฉัน ไม่มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนไป อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เคยได้จดจำเก็บและวันที่ผ่านที่เคยได้พูดร้องกันมีเรื่องราว ความมืดยังมีดวงดาว และแดดยามเช้าไปเราก้าวไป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  ปีใหม่แล้วขอเสียงหน่อยแล้ว ช่วยกันว่าอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่าน ยังมีเรื่องราวที่ดี เก็บแล
ก็สวัสดีครับ วันนี้เป็นวัน ปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดนะครับ เมื่อคืนเราก็อยู่กันที่ หาวเป็นดาวหาวเป็นดาวเป็นเดือนแคมปิ้งนะครับ เห็นไหม เรา กางเต็นท์อยู่หน้าป้ายของเขาเลย เมื่อคืนก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ เดี๋ยวจะ pan ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับที่เขา เก็บไปละ วันนี้ก็ออกกันน่าจะหมดนะครับ แต่เมื่อคืนเต็นท์เต็มไปหมดเลย คนเยอะมาก เพราะว่าเขาดาว มีงานเขาดาวปีใหม่ มีจุดพลุนะครับ อ่า อันนี้ก็ออกไปกันตั้งแต่ ทยอยออกไปกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ เท่าที่เหลืออยู่ อ่า เรามาดู ลานนะครับ เป็นลานที่ ผมว่าดีมากเลยนะ อ่าเป็นลานโล่งหญ้าเขียวไปหมดเลย อ่า ห้องน้ำสะอาด อืม เงียบสงบเจ้าของดูแลดี น่ารักมากอ่าผมว่าปีนี้เขาลงทุน จัดงานปีใหม่ได้ อลังการ อือฮึ อืมแทบจะไม่มีข้อเสียเลย ตั้งแต่ เอ่อเข้ามาที่ reception มา มาเช็คอิน เอ่อพอเช็คอินพอเช็คอินเสร็จก็ เขาก็ให้ขับรถลงมาที่ลานที่ ที่จุด drop ของด้านล่าง ก็มีพนัก มีพนักงาน เอ่อคอยดูแล แล้วก็ เดินมาเดินพาเราไปดู ที่กางเต็นท์ จุดกลางที่เราที่เราอยากจะได้เนาะ อือฮึ ดีครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขา วันธรรมดานี่เขาเก็บ ค่ากางอยู่เท่าไหร่ อาจจะสองร้อยบาทนะครับ ถ้าผิดต้องขออภัย อ่าเพราะว่าผมมางานปีใหม่ก็ พอดีมันเป็นปีใหม่ เขาก็เลยเก็บ คนละสองร้อยห้าสิบ เด็กสิบขวบ ที่เขาเก็บผมก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มากันสามคน ก็ ดีครับ โอ้ นี่ถ้าเกิดคืนนี้มี คอนเสิร์ตอีก หรือว่ามีดนตรีนะ ผม ก็คงจะอยู่ต่อ แต่พอดีวันนี้ เขาไม่มี เราก็เลยจะไปอีกที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรา จะไปที่ไหนคอยติดตามนะครับ หาวเป็นดาวเป็นเดือนครับ ดีมากเยี่ยม